เป็นยังไง part ที่แล้วเห็นหรือยังครับผมยัสโก้ปอประมุกใส่ยับเหมือนกันแต่สุดท้ายกูก็แม็กไกวเหมือนเดิม มึงอย่าเอาภาพจำจาก part แรกดิให้มันอายนะเว้ยเดี๋ยว part นี้จะไม่เห็นแฮร์รี่แม็กไกวสักนัดเลยครับผมตารางคะแนนตอนนี้เราอยู่อันดับที่ 13 นะตกมาถึง 2 อันดับมี 8 คะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลแต่ผลต่างประตูได้เสียแย่กว่าเยอะครับผมตั้งแต่เรามายืนแบ็คขวาตอนนี้ลิฟลาเมนโต้ก็เริ่มหาสนับตูดแล้วเฟสกด 3 ประตูจาก 3 เกมและนี่ครับผม Nuvic เกมนี้ได้ดวลกับทีมต้นสังกัดเก่าของไอดอลทั้ง2คนนะครับยาสตัมแล้วก็วีดิก อีกคนอย่าไปนับมันนะ มันไม่ใช่ไอดอลกู
Harry Maguire.
กัปตันทีมยูไนเต็ดเป็นสกอตแม็กโทมิเน่เหรอ ดู line up เต็มๆครับ 4-2-3-1 ของยูไนเต็ดฝั่งขวาเป็นดานิโลครับ แบ็คขวาปอโต้ก็อุ้ยแอนโทนีหน้าเป้าเป็นตาลิมี่เหรอสำรองมีซานิโอโลแฮร์รี่แม็กไกวเจดอนซันโช อาจจะเติมหน่อยไปนะครับเติมแล้วเติมแล้ว Nuvic โอ้โหกูเป็นใครเนี่ยแล้วดวลเนี่ยทะเลมาเลเซียเอาตัดหาย หายครับ Nuvic กระชากกูเซนเตอร์เพื่อนแล้วยกมาแล้วได้มงแล้วโอ้โห ดูช่องแลนเลยท้าดวลได้ครับท้าดวลได้ อยากลองได้อยากลองของเหรอ ล่วงไปหนึ่ง เฟสแม่งบ้านเลี้ยงจัด เคบูโน่ระวังบูโน่ อุ้ยสวยช่องแล้วอุ้ยระวังระวังแล้วดีดโอเค ช่องเซนเตอร์ โอ้ ไปไปไปโอ้ซ้ายขึ้นอย่างนี้กูยืนหลังสามเลยไอ้เชี่ยนี่แม่งเติมสุดด้วย ดูดิไปแล้วครับแบ็กซ้ายเหตุผมที่ไม่ค่อยเติมก็ผมแบ็กซ้ายแม่งเติมสุดเส้นจริงๆแล้วสุดท้ายไปเสียบอลอย่างเงี้ยอย่าลืมฉันครับผม เดี๋ยวไม่ นี่ไงอุ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วได้ซัดแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ได้ยังไงดูจังหวะกดด้วยซ้ายอดิโบแล้ว กดไม่ลง บอลยาวโอเคได้ สวยเฮ้ยมาเฮ้ย อุ้ยสวยมากแล้วได้ซัด โอ้โหมึงเลี้ยงเข้าไปอีกก็ได้แล้วยิงแบบไม่ได้ลุ้นเลย โอ้ยแหละไป Nuvic ไปแล้ว Nuvic ไปแล้ว Nuvic อันนี้ ยัดตรงกลางสวย แล้วโอ้โหต้องกลับอ่ะ แล้วได้ซัดแล้วตีเซฟโอ้โห โอเคสวย แล้วบอลสวนเพื่อนไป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 กูจะพยายามไม่เร่งเราต้องให้เกมลุกเขาเติมก่อนไว้เราค่อยไป แล้วเอาให้กูด้วยเฮ้ยไม่รับไม่รับไปดิไปดิไปดิไม่ไปอย่างนี้ไม่ไปอย่างนี้ Nuvic ดูความเร็วเฮ้ยโอ้โหมันไม่มีตัวในเลยแข็งกว่าแข็งกว่าโอ้โหเสียบอลแล้วนี่ไงที่บอลไม่ได้อีกชิบหายแล้วครับ โอเคสวย ไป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 โอ้โทษเลยเฮ้ยมึงจบกันให้ได้หน่อยนั่นแหละแล้วนี่ไง อาร์มสตอง โอ้ซ้ายอดัมอาร์มสตองขวาเซนอาร์มสตองครับผมโอ้โหไอตองทั้งสองตองดูจังหวะมาสวยนะแล้วโอ้โหพื้นที่ตรงกลางเปิดครับผมคิดว่ายิงแล้วสุดท้ายหักมาให้อาร์มสตอง โอ้แรดฟอร์ดจะไม่กล้าหันหน้าใส่ Nuvic อ่ะ นี่ผมเปิดพื้นที่ให้เขาเลย นี่ไงสวยมาก สวยสบายสบายเลย สบายสบายเลยครับเดินหน่อยแล้วซัดด้วยซ้าย และผลงานของเราก็โอเคนะครึ่งแรกเลยติ้งได้ 7.4 ผ่านบอล 30% เราล่อไป 100% เต็มครับผมแล้วก็พาสไปแล้ว4ครั้ง โอเคผมไม่เติมโอ้โหว่าจะไม่เติมแล้วอุ้ยช่องนั่นแหละแล้วโอ้โหแล้วนี่ไง โอเค ได้แล้วเฮ้ย โซนนี้ผมเห็นอยู่หุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เนี่ยมีตัวสอดสอนเสมอ ยืนเซนเตอร์แทนก็ได้อุ้ยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร แลดเจอ Nuvic ไปดิเฮ้ยแล้วจัน เฮ้ย เอายังไงครับเนี่ยเอาบอลไปโอ้แค่ล้วงเองจานผมล้วงเข้าไปไม่เต็มมือเลย แล้วบูโน่ครับบูโน่ดวลกับแมกกาตีโอ้โห อะไรวะแค่ยืน แรดฟอร์ดมันวิ่งมาชนเฉยๆอ่ะ มา โอ้โหใจบอล โอ้ยสปินเลย Nuvic ทันอยู่ สวยครับผม โอเคผมสอนเซนเตอร์เดี๋ยวไม่ก็วิ่งมาชนกูโดนจุดโทษอีก ไปสลับกันแล้ว เพื่อนอู้แล้วช่องตรงนั้นช่องตรงนั้น โอ้ยสองลูกติดเลยแล้วโอ้โหแบ็กซ้าย ไม่ดูตัวสอดเลยเหรอไป ค่อยๆเล่นกันเพื่อนมันโอกาสยังมี โอเคได้นั่นแหละพลิกไปข้างบน แล้วพลิกเข้าซ้ายเข้าซ้ายได้ดีแล้วโอ้โห ไม่ได้กินผมง่ายๆผมพูดเลย บอกแล้ว แล้ว Nuvic ที่บอลจันที่บอล จันที่บอล โอ้ มองคุยแล้วไอ้สัตว์มีปัญหาแล้วบูโน่ ตัวได้นะนี่อ่ะดูบอลอยู่ไหน โอเค มีตัววิ่ง แล้วกูก็ต้องเข้าไปนะแล้วกูต้องเข้าไปนะเฮ้ยแล้วอูจันผมโดนลุมโอ้โหแม่งเอ้ยแล้วนี่ไง ฟ้องกรรมการเฉยโดนลุมเนี่ย แล้วสวยครับผมไปสองสามคนวัดเผาพลิกได้ไหมไม่ได้ Nuvic เติมแล้ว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 กูเติมนานแล้วเพื่อนโอ้โห มาครับแล้วทบเราเจ็บโคบแล้ว2-1เสียจุดโทษจากเราแบบไม่ควรเสีย เห็นหามองคุยอะไรเอาปะล่ะ ไอ้เหี้ยโคตรนักเลงเลยดูวิดกูเรตติ้งผมได้ 7.5 ถือว่าโอเคนะแล้วก็เสีย2ประตู tackle ไป5ครั้งจ่ายบอลสำเร็จไป8ครั้ง โค้ชพอใจโอ้โหบวกมา25ดูแล้วโค้ชจะชอบแบบดุดันว่ะ คือพื้นที่ของเราอ่ะ บอลไปได้ครับคนไปไม่ได้ แล้วก็เกมต่อไป คาราบาวคัพรอบ16กับตันพาเลตที่เซนต์แมรี่ดูจากเกมแมนยูอ่ะเราเติมเกมได้ดีนะแต่จังหวะ cross ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่แม่นมาฝึก cross กันสักหน่อยดู cross ซ้ายครับผม สายโยงโยงครับผมแล้วได้ด้วยว่ะฝึกไปเยอะๆไอ้เหี้ยฟอส พวกคอร์สพวกอะไรพวกนี้ต้องการครับเผื่อจังหวะเติมหรือไม่ก็ เปิดที่อะไรเนี่ยแล้ว ทันอยู่ level up เป็นเลเวล12ได้ skill point มาอีก3แล้วก็ ball winner พอดีเลยว่ะได้ ball winner เพราะว่าอันเนี้ยที่ใช้วิ่งไกลก็นึกว่ามันจะใช้แบบเปิดได้2เท้างั้นก็ไปเกี่ยวกับเกมรับทั้งคู่เลยครับ ball winner นี่ใช้สำหรับ tackle ครับผมการเคลื่อนที่ไปชนอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้น skill point 3ขอมาใส่ jump ดิตอนนี้ jump 72เหลืออีก1 skill point react ไปมาทักทายพี่ๆเขาหน่อยสิ โอ้ยมาทักทายพี่ๆเขาหน่อยสิไม่ได้มาเจอกันนานสวัสดีครับ งงแล้วสิทำไมน้องหน้าตาอย่างนี้ น้องน่ารักขึ้นแล้วนะครับน้องไปทำมันมา สวัสดีพี่เขาหน่อยอ้วนของพ่อมึงแต่คนรักมึงไอ้สัตว์กูมันเขี้ยวเอ้ยอยากเด็กหัวอยากเด็กหัวแมว ได้กำลังใจจากลูกชายสุดที่รักมาพอแล้วครับผมรอบ4ในฟุตบอลคาราบาวครับคริสตัลพาเลซเหรอฝั่งซ้ายของพาเลซจะเป็นวิลฟริดซาฮา เตะให้ล้ม โอ้โหต้องการ 7.5 เรตติ้งเลยเหรอแล้วก็ห้ามเสียประตูมากกว่า1ประตูสุดท้ายคอร์สบอล เหมือนเขาจะต้องการให้เราเติมเกมว่ะ เดี๋ยวจะพยายามครับโค้ชตั้มพาเลซครับผม 4-3-3 ฝั่งซ้ายวิลฟริดซาฮาจริงๆด้วยแล้วก็โอ้โห ไอ้เบอร์14อ่ะมาเตต้าเนี่ยตัวโคตรใหญ่ ขอผ่านแบบ90นาทีครับผมไม่ต้องดวลจุดโทษนะ ค่อยๆเล่นเพื่อนเพื่อนเดินหน่อยตรงกลางตรงกลางยืนแปลกๆแล้วมาแล้วต้องวิ่งคนนึงต้องวิ่งคนนึง วิลฟริด ดูวิลฟริดแล้วได้ไง โอ้โห ไอ้เหี้ยมาเตต้าแม่งได้ง่ายเลยอ่ะง่ายไปเพราะว่าเพื่อนโอ้โหเซนเตอร์ไอ้ซายืนเหม่อครับผม มึงเหม่อมองฟ้าหรือยังไงแล้วดูซ้ายเต็มข้อ <laughs> ยังเหงื่อยังไม่ทันออกเลยมึงเอาซะแล้วเหรอแล้วโอ้โหจัน ด่วนๆเลยครับเขาหนักเกินจัน โอ้โหอาริโบนี่ตัวหลักของทีมเลยนะ จานยังไงจานต้องล้วงแล้วจานแล้วแดงสวยงามโอ้โหจานล้วนควยนี่หาเลย <laughs> ดูจังหวะเข้าบอลครับแล้วโอ้โห ผมจะดุดันแค่ไหนผมก็ยังไม่เคยโดนใบแดงนะ เติมมาดิโอ้โห สวย โว้ มาแล้วมาแล้วดูมีมาแล้วรอก่อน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 เพื่อนรอก่อนเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาเน้นเน้นมาเน้นเน้นไม่ได้เทคแล้วดิสับ ผมเติมได้ผมเติมได้ เหลือ10คนงี้เติมสบาย โอ้โหแล้วกูเป็นใครเนี่ยมาให้อย่างนี้ ไปย้อยๆเลยย้อยๆเลยไม่ถึงโอ้โห จุดไหนกูต้องเติมดิไปครับ มาสวยเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว early cross ไม่ถึงเห็นป่ะจาน ผมไม่เติมมันก็ไม่ได้อีก อุ้ยโอ้โหไม่ต้องส่งกูขอโทษเพียง อันแหละพลิกแล้วได้สัตว์โอ้โห มาแล้วมาแล้ว Nuvic มาแล้วโอ้โหไม่รอเลยเหรอ ไม่รอกันเลยโอเคสวยได้พลิกได้ซัดติดแล้วโอ้ไม่ได้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เล่นง่ายโอ้โหเหนือเกินไป ไอ้กูไม่มี skill เพื่อนมาช่วยหน่อยโอ้โหแล้ว <laughs> กูพิวมากมั้งโอเคอาร์มสตองผมถอยแล้วผมถอยแล้วผมถอยแล้วโอ้โห ไม่ให้กูถอยอีกเอาไม่ล้ำโอเค สวย ยังไงได้ซัดได้ซัดมันเรียบร้อยโอเค วอร์ดเพา กลับมาได้แล้วครับผมเนี่ยจะลงหลายรอบครับสุดท้ายเริ่มจากเราแล้วจบที่เจมวอร์ดเพา ไปพี่ขึ้นบนสวยไปเลยตามช่องตามช่อง แล้วบอลนี่ไง วิ่งเป็นเจ๊กเลยตอนนี้โอ้มาได้อย่างนี้ได้ ตัวโดนนะผมบอกเลยตัวกระชากกับผมโดนนะ
Harry Maguire.
โอ้เสียทรง โอเคได้อยู่รอบนี้ได้อยู่ นี่ไงรอบนี้ได้จันที่บอล จันโอ้ แล้วเหลือง จันโดนบอล ดูเลยครับดูกันชัดๆเนี่ย เป็นโค้ชชอบแค่นี้ผมก็สุขใจแล้ว เห็นแล้วบอลโยนงี้เสร็จดูวิดิ นี่ไง แล้วสวยครับผมอ่ะจบครึ่งแรกงี้โอเค1-1เอ้ย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจโค้ชนะ ผมเสียบฟาวโดนเหลืองโดนอะไรบ้างอะโค้ชแม่งตบมือใหญ่เลย ต้องการอีกหนึ่งประตูจบใน90นาทีอ่ะจะดีมากเลยเพราะว่าตัวผู้เล่นเราเหนือกว่า โอ้ย แล้วผมเห็นพื้นที่แล้วระวังนะซาเอาหน่อยซา โอเค โอลิเซ่แล้วมาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง ตรงกลางเพื่อนแล้วโอ้โห โดนยังไงอะทำไมมันโดนง่ายจังเพื่อน โอ้โหซัดขวาโอลิเซ่ถนัดซ้ายด้วยแล้วโอ้โหเข้าได้ไง เนี่ยแล้ว ยังไงเลือกเลยเลือกเลยแล้วซัดเองติดแล้วไม่ได้ โอเคเล่นได้สวย มาดิสวยครับ โอแลบแล้ว เป็นไงอุ้ยสวยแล้วโอ้โหยิงแรงๆเพื่อน ยังเติมได้อยู่ เลือกเล่นกันเลยเติมอยู่เติมอยู่เอาไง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  ย้อยอุ้ยสวยเลยนี่ไงแล้วตรงตัว มาดิมาดินี่แหละสวยแล้ว สวยแล้วแล้วยัดเลียดบอลโยนหลังโอ้โห แล้วสั่นเรียบร้อยโอเค กลับมา2-2ดูครับผมเริ่มจากเราอีกแล้วแล้วดูมาอาร์มสตองกดด้วยขวา เรียบร้อยเลย ปล่อยเขาเล่นไปปล่อยเขาเล่นไปค่อยๆพวกเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยมันง่ายไป เขา10 คนเขา10 คนไอ้เหี้ยมึงอย่าลืมดิ โอ้ระวังวิวฟิต วิฟิตซะฮะนี่ไง โนวิดแล้วโอเค บิโบ สองคนสวยขวาไปแล้วขวาไปแล้วผมไม่เติมรอบนี้สวยอัมสตองอัมสตองไปเองไอ้ตองโอ้ตองตองโอ้ตองเขาเอาเราได้เปิดเลยล่ะ เอาอย่างนี้ขอนี่เลยตรงนี้เลย โอ้โหไม่รักกูเลยเอ้ยขึ้นก่อนขึ้นไปก่อน ตัวนู้นไปขึ้นตัวนู้นไปขึ้นนั่นแหละแล้วไป แล้วนูวิดได้แล้ว ได้ฟรีคิกครับผม บอดเผาโดนเปลี่ยนออกโอ้ย ระยะน่าสนใจแต่เราต้องเล่นเกมรับก่อนอ่ะไม่เป็นไรแล้ว กูก็ได้ถ้ายิงอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมดูนู่นเลยวิฟิตนั่นไงได้อยู่ได้อยู่เพื่อนผมทัน ผมไม่อยากพีชีพว่ะ ดักสวยมากโอ้โหผมนอนลอยเฉยไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตรงนี้ ยืนดูอะไรกันครับ โอ้โห ผมงงตั้งแต่เปลี่ยนบอร์ดเผาเนี่ยผมสไลด์ดักรอแล้วครับผมแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นมาตรงนี้อยู่แล้วแล้วจังหวะจบโอ้โหเซนเตอร์ แล้วจบเกมโอ้โห เขา10 คนเพื่อน Nuvic ไม่ได้ว่าเล่นไม่ดีนะผมเติมไปเปิดผมเติมไปหม่งคือมันมีจังหวะเยอะมากดูตรงนี้ยิงไป15 ครั้งเขายิงแค่4 ครั้งคือทุกอย่างสถิติเราเหนือกว่าเกือบหมดกับผมยกเว้นแค่เปอร์เซ็นต์การครองบอลส่วนความพึงพอใจโค้ชเหมือนเดิมคือผลงานส่วนตัวเราดีมากครับผมแต่ผลงานของเพื่อนแม่งแย่ชิบหายตกรอบอย่างนี้ทีมที่ผ่านเข้ารอบมีเอเวอร์ตันอาร์เซนอลเวสต์แฮมคริสตัลพาเลซนะครับแมนซิตี้แมนยูโคเวนทรีชนะลีดครับแล้วก็เชลซีบอลถ้วยก็ตกในลีกก็ตกเหมือนกันครับตอนนี้ในลีกอยู่อันดับที่15ผมก็เต็มที่แล้วเกมต่อไปเจอวิลล่าครับผมทีมอันดับที่เท่าไหร่4นาตึงเปี้ย Nuvic กู ไม่ตึงได้ไงอะฟอร์มทีมอย่างเงี้ยคือถ้าจะขอกลับมาเป็นเซนเตอร์ตอนนี้คือต้องนับหนึ่งใหม่เลยซึ่งมันยากมากเดี๋ยวขอประคองตำแหน่งนี้ไปก่อนครับผมโค้ชชอบด้วยจังหวะแบบวิ่งมาแล้วไล่เสียบอย่างเงี้ยเกมนี้ดวลกับคูตินโญ่โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วหลวงพ่อหนูวิดไม่ทันโอ้โห เลือกเลยเลือกเล่นเลย นี่ไงแล้วสับซ้าย ระวังระวังมีตัวสอดมีตัวไกลแล้วโอเค ที่บอล กูนี่มันแม็กไกวชัดๆเลย บอกแล้วบอลผ่านได้แต่คนผ่านไม่ได้แล้วอุ้ยระวัง ระวังระวังเลยผมเข้าเองผมเข้าเอง โอเคเดินชิดเพื่อนเดินชิดเดินชิดเลยเดินชิดเลยไทรอนมิงแล้ว สวยเลยไม่ล้ำสวยมากตองตองข้างในตองยัดสวยแล้ววันเล่ติดบล็อกยังไง ดูตัววิ่งให้อยู่ ดูตัววิ่งให้อยู่ ไม่ง่ายแน่นอนโอเค จะมาขึ้นทางนี้โอ้ยแล้วมันขึ้นง่ายเลย ขึ้นง่ายเลยครับไม่มีตัวมาไม่มีตัวมาแล้วมึงไม่หุบเข้ามาแบ็กซ้าย โอ้โหแล้วเนี่ยแบ็กซ้ายยืนดูครับผม ลาฟามาเฮ้ยต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าอู้หูหูแล้ว อุ้ยเฮ้ยแล้วโอ้โห ไม่ถอยกันอย่างนั้นนะดูถอยหนักมากแล้วสุดท้ายโอ้โหเบลล่าเขาแฉบโอ้ย โอ้สู้วิลล่าไม่ได้เลยพอขึ้นเกมไปถึงกรอบเขาอะทีมเราแม่งตื้อหมดเลยครับตรงกลางสร้างสรรค์เกมไม่ได้ Nuvic ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วตอนนี้ โอ้ช่องเห็นแล้ว Nuvic นี่ไงโอ้โหมาตรงเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม เขาทำไม่ได้เลยดูดิอัมสตองไปสุดเส้นอัมสตองเอาสวยดิให้แล้วนี่ไงแล้วไม่ต้องโก โอ้สะบัดคอแทบหลุดไอ้บ้า นี่ไงที่บอล ทำไมอาจารย์ ไม่ตัดไม่ได้จะหลุดแล้วเมื่อกี้ การเข้าบอลครับผมเขาเข้ากันแม่นๆกูแม่นตีนคนอย่างเดียวเลย ยังไงได้อยู่สวยอย่ากลางนั่นแหละได้จบแล้วโอ้ ดูตัวไกลนะดูตัวไกลให้นะ เอาเลยเพื่อนเอาหน่อยโอ้โหตรงกลางโล่งเลยแล้วโอ้โห ประตูแล้วโอ้ เซนเตอร์ไม่ได้เลยอ่ะดูดิคอสแชปโอ้โหแล้วเป็นโอลี่วัตกิน หนูวินโดนเปลี่ยนออกแล้วครับเปลี่ยนกูเลยแล้วเหมือนจะส่งลิปลาเมนโต้ลงมา แล้วก็จบ 0-3 เหมือนเดิมครับลิปลาเมนโต้ลงมา 9 นาทีมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วปัญหาหลักตอนนี้คือเซนเตอร์กลายเป็นเริ่มไม่คุยกันแล้วอะและตอนนี้เข้าสู่โซนหนีตกชั้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยวะ10 เกมมี 8 คะแนน อันดับสุดท้ายเป็นเบรนท์ฟอร์ดรองลงมาเป็นบอร์นมัธแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์แต่คลิปนี้ครับขอจบกันตรงนี้ก่อนชอบกดไลค์ครับคอมเมนต์พูดคุยชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนู Jaapko Nuvic อยากให้ Nuvic กลับไปเล่นเซนเตอร์ไหมคอมเมนต์กันหน่อยครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ